ด้านในนะครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่มาเชียร์กีฬา
รับหกสิบแปด
ต้านยาเสพติดตำบลเชียงรากใหญ่ประจำปี สองห้าหกห้า วันนี้ เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเภท
ตลาดไม่ใช่เป็นแต่เพียง หาดหรือแหล่งพักแต่ตอนนี้มันเป็นแหล่งว่าต่อจากนี้ไปเพราะก็บอกแล้วว่าแต่ละอบตเนี่ยมาเบิก เอ ที เค ที่อบตนะครับแล้วก็เอาไปทำโครงการ ลงในเรื่องผมอยากให้ ก่อนวันที่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ให้ช่วยกัน นะครับในเรื่องโควิด นะโดยการเร่งตรวจก่อนวันที่สามสิบเพราะเรา ก่อนสิ้นเดือน นะสำหรับเรื่องกีฬานั้นผมยืนยันแล้วว่าผู้บริหารทุกคนเนี่ยเราสนับสนุนเต็มที่สนามกีฬาอบจซึ่งไม่เคยมีก็จะต้องมี นะครับจะต้องมีต้องเป็นสนามกีฬาอบจให้พี่น้องประชาชนไปก็หวังอย่างยิ่งนะว่าการจัดการแข่งขันเนี่ยคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะก็ขอเปิดการแข่งขันนะครับขอบคุณครับ
นายกครับวันนี้ทางเทศบาลจัดกิจกรรมอะไรนะครับวันนี้ครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีได้จัดกิจกรรม ฟุตบอล กีฬาฟุตบอลต่อต้านยาเสพติดครับ
ครับ อืม วันนี้มีที่เข้าร่วมการแข่งขันนี่มีทั้งหมดกี่ทีมนะครับท่านนายกครับ
ว่ามีทั้งหมดแปดทีมครับ
แปดทีมใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าทั้งตำบลเชียงรากใหญ่เลยใช่ไหมครับที่มาร่วมแข่งขัน
ค่ะทั้งตำบลครับ
อ๋อมีมีหมู่อะไรบ้างครับ
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่สามส่งสองทีมครับ
อืมถึงอ่าหนึ่งถึงเจ็ดเลยใช่ไหมครับ
อ่าหนึ่งถึงแปด
อืมวันนี้อ่าท่านประธานในพิธีในการเปิดการแข่งขันนี่อ่า อ่าท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ใช่ไหมครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์
ยะ ครับ
ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดวันนี้ครับ
ครับผมแล้วก็ท่านก็เอ่อได้ ให้สนามในการแข่งขันด้วยใช่ไหมครับ
ครับให้สนามในการแข่งขันและมอบทุนให้อีกหนึ่งหมื่นบาทครับ
อืมโอเคโอเค อ่าในในการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยอ่าอยากจะขอบคุณท่านคำรณวิทย์แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่าขอขอเชิญท่านนายกเลยครับ
ก็ขอขอบพระคุณ ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน และทุกๆคนที่ให้เป็นเกียรติให้ร่วมในการจัดการการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
อืมโอเคโอเคขอบพระคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ